เฉลิมฉลอง งานกฐินบ้านจ่าสิบเอกจงอางศึกนะครับเนอะ นี่ครับ
ผู้คนสำคัญ ยังบ่พอ ในใจก็ไม่
ดูโคมลอยนะครับเนอะ อันใดจะขึ้นก่อนนะครับดูสังเกตนะครับเนอะ ครับเป็นจะตั้งไว้เองนะครับบ่ต้องจับมือเมื่อยมือนะครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขอเสียงหน่อยโอ้ สุดยอดขึ้นไปแล้วอันที่สองขึ้นแล้วครับอันที่สองขึ้นแล้วครับโอ้ ทยอยขึ้นแล้วครับทยอยขึ้นแล้วครับ แล้วอันที่สามเอาขึ้นไปแล้วครับอันนี้ขึ้นขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ อันที่สามตัวไหนจะ จะขยับนะครับเนอ สองแล้วครับขึ้นไปแล้วครับงามขนาดนักนะครับเนอ โอ้นะครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ นะครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ ลองลุ้นนะครับว่า โคมตัวไหนจะขึ้นนะครับเนอะเอาแล้วครับ เอานี่ก็เฉลิมฉลองไปเรื่อยๆครับเนอะเอาแล้วครับ อันนั้นขึ้นไปแล้วครับสองนะครับขึ้นไปสูงแล้วครับเนอะ เอาละเอา เอาละเริ่มนี่อันนี้น่าจะเริ่มเต็งแล้วครับเนอะอันนี้เริ่มเต็งแล้วครับนี่อันนี้จะขยับก่อนแล้วครับเนอะ โอ้โห ไม่ต้องขยับเนอะลุ้นครับลุ้นครับนี่ขยับเองนะครับบ่ใจเล่นอันนี้ผี <laughs> ผีหม้อห้อมหน่อยยายนะครับเนอะเดี๋ยวจะขึ้นแล้วครับเนอะเดี๋ยวลองดูครับเนอะ อ่าลุ้นครับลุ้นครับลุ้นครับ อนุโมทนาสาธุนะครับงานกฐินบ้านจ่าสิบเอกจงอางศึกปราณีใจมั่นนะครับวันนี้นะ โอ้ปล่อยนะ เอาละครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเอาแล้วครับนี่ก็เฉลิมฉลองไปเรื่อยๆครับเนอะ นี่แหละครับ เอาละครับ เอาละนี่ขยับแล้วขยับแล้วครับขยับแล้วขยับแล้วครับเอาละ เทพบน เอาละครับเรามาลุ้นกันนะครับ เอามาลุ้นกันนะว่าห้าอันนี้พจะขึ้นตามไปนะครับอันบนไปบนแล้วครับเนอะหลายกิโลแล้วครับนะปุ่นนะครับ
ว่า ไม่มา
เอาละครับล้อเนี่ยครับลุ้นนะครับลุ้นนะครับ ลุ้นครับลุ้นครับอ๋อนี่ขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับแล้วขยับแล้ว โอ้ปล่อยปล่อยกัน เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยังยังยังครับยังยัง ยังครับยังเออ
นั่นเห็นไหม
อ่า เออยังไม่อยากขึ้นยังเจริญฉลององค์กฐินก่อน
จ้า
เอาละอันนี้ขยับแล้วครับอันนี้ขยับแล้วครับขยับแล้ว เขามาลุ้นด้วยกันนะครับเนี่ยว่าเนี่ย แค่
อันนี้อันวิดีโอที่เจ้าพอหนานคนเมืองเทิงหรือเปล่าเจ้า
ปน บัจใจนี่ดวงแก้วมีความรักเนอะ
อ๋อนึกว่าอัน
หนานนมบัจใจนะครับ
แต่
ครับ ที่โอมังคุดเอาละครับตัวนี้จะขึ้นแล้วครับเนี่ยนี่ตัวนี้จะขึ้นแล้วครับเนี่ยลองลอง
ส่งกลับบ้านอีกแล้ว
จากความ อ๋อยังไม่อิ่มเดี๋ยวปล่อยไปเลยปล่อยเลยครับ เลย
น้ำอิ่มแต่ขึ้นขึ้นมาเดียวบนนะ
เอาละเฉลิมฉลองกันเต็มที่แล้วครับเนี่ยวันนี้นะ อันนี้นะครูเทิงวิทยาคมกับหมานี่นะ <laughs> มารุ่นนะจุดน ลูกกา เอาละครับเดี๋ยวรอรอสักกำนะครับอ๋อนี่นี่เริ่มลอยตัวขึ้นแล้วครับเนอะ
ถ้ามันเหมือนสู้
อ่าไปแล้วครับ อ๋อ เอาแล้วครับไปแล้วครับสามสี่อันนี้ขึ้นแล้วครับปล่อยเลยไปเลย ครับ เอาแล้วครับ เอาละปล่อยเลย พยุงหน่อยพยุงหน่อยยกขึ้นหน่อยดันขึ้นเลยดันขึ้นเลยดันขึ้นเลยเอาละก็อ่าไปเลยโอ้ ไปแล้วห้าแล้วไปแล้วเด้อเป็นสายเป็นควันแล้วครับเด้อ เอาละอันนี้ยกขึ้นเลยน้องเออไปเลย ยกส่งหน่อย ส่งหน่อยเอออากาศ อ่าโอ้เดี๋ยวก่อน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 นะครับ อันนี้ก็ยิงติ๊กติ๊กเนาะ <laughs> ม้วน ครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับเออ ส่ง ส่งยังไม่อิ่มตัวยังไม่อิ่มตัวเนี่ย อ้าว ส่งเลยครับส่งเลย เอาเรามาลุ้นด้วยกันนะครับเนี่ย
ไปไปขึ้นขึ้นมาจะลุก
เออปล่อยเลยขึ้นมาแล้ว ยาวแล้วครับเออได้ส่งมาเลยยงยงส่งมาเลย ไปแล้วครับเนอะอันนี้ขึ้นไปแล้วครับงามขนาดนั้นครับเนอะ อ่าขึ้นไปเลย ป้าดอะไรนี่กองหาไผ่หา <laughs> กองไผ่เหรอขึ้นไปขัดใจเร็วๆขึ้นไป ขึ้นไป เอออีกา เออเอาละไปแล้วครับเนอะ